Ever since the day that you went away, you went away. You've been sending flowers, flowers to me, flowers today, flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms again. And, and, and flowers, flowers to me, flowers today, flowers today. Instead of sending flowers, come back to me.
สวัสดีค่ะ วันนี้มาที่โรงพยาบาลสมิติเวชธนบุรีนะคะ คือมีปัญหาเรื่องสายตา อยากจะมาปรึกษาคุณหมอว่าสามารถทำเลสิกได้ไหม เพราะว่าเป็นคนสายตาไม่ค่อยสั้นมากเท่าไหร่ แต่คือไม่อยากจะใส่แว่นแล้วอะค่ะ ปกติอะจะไม่ค่อยใส่คอนแทคเลนส์ค่ะ เพราะว่ามันทำให้ตาเราแห้งแล้วก็เจ็บ
You went away, you went away, you went away. Ever since the day that you went away, you went away, you went away. Ending, ending, you went away, you went away, you went away. Ever since the day that you went away, you went away, you went away. You've been sending flowers, flowers to me, flowers today, flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms again.
แล้วตอนนี้ก็มานั่งรอนะคะ เพื่อที่จะรอพบคุณหมอค่ะ
สวัสดีค่ะ
Flowers today, flowers today.
ค่ะสวัสดีค่ะก็กระจกตาหนาดีนะคะก็คิดว่าไม่มีอะไรผิดปกตินะคะเดี๋ยวเราตรวจตากันเดี๋ยวถอดแว่นให้หมอนิดนึง
Flowers today, flowers today.
นี่นะคะ
Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms, arm, arm, arm.
สองสาม
ปกติเลสิกจะมีอยู่สองวิธีนะคะก็คือเลสิกแบบใช้ใบมีดกับเลสิกอีกวิธีหนึ่งก็คือเป็นเลสิกแบบใช้เลเซอร์เฟมโตหรือว่าเรียกเรียกว่าเฟมโตเลสิกนะคะหลักๆก็คือจะเป็นเรื่องของความปลอดภัยและความความแม่นยำอะค่ะแต่ว่าตัวใบมีดมันจะมี กรณีที่มันมีโอกาสจะเกิดความผิดพลาดของการตัดฝากระจกตาได้แต่ว่าเฟมโตเนี่ยมันจะกำหนดด้วยคอมพิวเตอร์ความ error ของมันน้อยมากส่วนอีกวิธีหนึ่งที่มีเหมือนกันแต่เราไม่ใช่เรียกว่าเลสิกก็คือตัว พี อาร์ เค การขูดผิวกระจกตาแล้วก็ยิงเลเซอร์ข้อเสียของ พี อาร์ เค คือ มันจะฟื้นตัวช้ากว่าจะมองเห็นชัดเนี่ยประมาณสัก สองถึงสาม สัปดาห์ถ้าตัวเฟมโตเนี่ยวันรุ่งขึ้นก็เลยเริ่มมองเห็นดีเลยนะคะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เริ่มมองเห็นชัดแล้วก็จะเคืองอยู่แค่ สองถึงสาม ชั่วโมงนั่นเองเลสิกนะคะสิ่งที่คุณปนัดดาต้องทราบก็คือหนึ่งตามันจะแห้งเยอะมากเลยช่วงแรกคนเดือนสองเดือนก็หายละมาแต่บางคน สามสี่ เดือนหกเดือนยังไม่หายก็ต้องหยอดน้ำเทียมไปก่อนนะคะส่วนเรื่องที่สองก็คือเรื่องของแสงแตกแสงกระเจิงถ้าเกิดเราขับรถกลางคืนประมาณสักอาทิตย์สองอาทิตย์ก็จะค่อยๆน้อยลงแต่ว่ากว่ามันจะหายไปหมดเกลี้ยงๆเนี่ยเนียนๆก็ประมาณ สามถึงหก เดือนส่วนเรื่องสุดท้ายฝากระจกตากว่าจะติดแน่นแข็งแรงใช้เวลา ประมาณ หกเดือนนะคะหกเดือนขึ้นไปสองสามเดือนแรกจะเป็นช่วงที่มันยังไม่ได้ติดแข็งแรงนะมันเราจะแนะนำว่าห้ามขยี้ตาแรงตอนทำไม่เจ็บเลยไม่ต้องกลัวนะตอนเริ่มต้นนะคะเริ่มต้นทำเฟมโตก่อนจะมีตัวเครื่องมือเนี่ยลงไปแตะที่ตาหัวเลเซอร์จะลงไปกด นะคะจังหวะที่เลเซอร์ลงไปกดอะตอนจังหวะนี้คุณปนัดดาจะมองไม่เห็นแสงไฟนะคะช่วงจังหวะที่เลเซอร์กำลังทำงานเนี่ยจะเป็นจังหวะที่จะต้องนิ่งที่สุดเลยค่ะเลเซอร์ตรงนี้ใช้เวลาในการยิงแค่หกวินาทีเองพอเรายิงตรงนี้สองข้างเสร็จเรียบร้อยสองข้างหมอเลื่อนไปทางขวานะคะแล้วก็จะเปิดฝากระจกตาขึ้น step ต่อไปเนี่ยหมอจะบอกว่าอ้าวหาไฟเขียวจ้องไฟเขียวค้างไว้เลยนะคะหมอจะเปิดเปิดฝากระจกตาขึ้นแบบนี้แล้วก็ล็อกโฟกัสแล้วก็ยิงเลเซอร์แก้ตั้งใจเองจังหวะนี้หมอจะต้องจับไว้คุณปนัดดาตรงนะคะสักพักหนึ่งไฟเขียวที่เรากำลังจ้องอยู่บางทีมันจะเลือนไปอะค่ะจังหวะที่มันเลือนไปมองไม่เห็นจริงๆเนี่ยขอให้อยู่ที่เดิมอย่าไปกรอกนะคะใช้เวลายิงตรงนี้แน่ประมาณหกวิเจ็ดวิประมาณนี้นะคะแป๊บเดียวนับหนึ่งถึงหกเสร็จแล้วนะคะพอยิงเลเซอร์นี้เสร็จหมอล้างน้ำแล้วก็ปิดฝากลับนะสองข้างใช้เวลาประมาณ สิบห้านาทีก็เสร็จแล้วกลับไปต้องนอนพักนะคะแล้ววันรุ่งขึ้นถึงจะเริ่มมองเห็นชัดแล้วก็หายเคือง
แต่ก่อนอะไปต้องใส่แว่นตาตลอดเลยเพราะว่าสายตาสั้นสองร้อยกว่าพอเวลาทำงานเนี้ยค่ะมันก็จะทำให้เราเหมือนแบบบดบังสายตาของเราบางทีเราแต่งหน้าแต่งตาสวยๆอย่างเงี้ยคนก็ก็ไม่เห็นตาเราเพราะว่าเราใส่แว่นบังอยู่มันก็เลยทำให้เราขาดความมั่นใจ เราก็เลยตัดสินใจที่จะต้องทำเลสิกเพื่อที่ว่าเราจะได้แต่งหน้าแต่งตาสวยๆแล้วก็มาเจอที่โรงพยาบาลสมิติเวชธนบุรีมีแบบเฟมโตที่เราอยากทำเราก็เลยทักเข้าไปหาในแฟนเพจว่ามีทำเลสิกอะไรบ้างเขาก็ ตอบไวมากแล้วก็คือแบบ เราหาเราหาข้อมูลมาค่อนข้างเยอะเราก็เลยสอบถามเขาไปว่า มีมีทำเลสิกแบบไหนบ้างราคาเท่าไหร่แล้วตอนนี้ค่ะเขามีจัดราคาโปรโมชั่นผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ด้วยเราก็โอ้โหน่าสนใจมากเราก็เลยตัดสินใจนัดวันปรึกษาก่อนแล้วก็กะว่าปรึกษาเสร็จก็ทำเลย เดี๋ยวเข้าไปก่อนนะคะแล้วมาพบกันค่ะหลังทำเสร็จ ตอนทำนะคะจะไม่เจ็บเลยค่ะคุณหมอจะ นับตลอดค่ะว่ากี่วิกี่วิแล้วก็ลืมตาตอนเข้าไปนะคะรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็แอบกลัวเล็กๆแต่พอตอนที่นอนลงไปแล้วก็เริ่มทำอย่างเงี้ยค่ะ ความรู้สึกที่คิดไว้ว่ามันจะเจ็บอะมันกลับไม่เจ็บเลย ไม่รู้สึกว่าเจ็บเลยสักนิดนึงเลยค่ะ
รู้สึกไงบ้าง
รู้สึกเป็นหมอกๆนิดนึงค่ะเป็นฟ้า
อ่าเป็นหมอกหมอกใช่เดี๋ยวหมอกจะจางไปนะคะประมาณสักสามสี่ชั่วโมงกลับบ้านกลับไปนอนพักที่เลย นะคะนอนนอนแล้วก็ตื่นมาเนี่ยบอกว่าหลังจากสามสี่ชั่วโมงไปแล้วเนี่ยหมอกจะจางลงไปเยอะเลยจะจะเริ่มเห็นละเย็นค่ำๆก็จะเริ่มชัดละ
Flowers, flowers to me.
Flowers today, flowers today.
ยอดค่าใช้จ่ายวันนี้อยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ โปรหมดวันที่ สามสิบ กันยายน รีบจองกันเข้ามาด่วนๆๆเลยนะคะ ก่อนที่โปรจะหมด และพรุ่งนี้ก็จะนัดพบคุณหมอ follow up อีกทีหนึ่งค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
ตอนนี้ก็เวลาเจ็ดโมงแล้วนะคะ คุณหมอนัด แปดโมงเช้า เราก็มาถอดที่ครอบตากันนะ
Sending flowers to me, send me no flowers today.
ความรู้สึก โอ้ ชัดมาก ชัดแบบ เอช ดี ขึ้นมาเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็ต้องไป follow up วันนี้กับคุณหมออีกรอบนึง
คืออยู่ประมาณกี่ชั่วโมงได้
ประมาณสามชั่วโมงค่ะหลับไปตื่นมาคือดีขึ้นเลย
เออ แล้วเช้านี้ก็ไม่เจ็บแล้วเนาะ
ใช่
ก็วันนี้ค่าสายตาก็ไม่มีสั้นกับเอียงเลยละนะคะ ดีมากเลย แต่ว่าผิวตายังมีแห้งนิดหน่อยนะคะ วันนี้ก็หยอดน้ำตาเทียมเยอะๆแล้วก็พักตาสักวันหนึ่งนะคะ วันพรุ่งนี้หมอคิดว่าน่าจะเริ่มรู้สึกสบายตาขึ้นแล้วก็เริ่มทำงานได้แล้วล่ะนะคะแล้วก็มียาให้หยอดเนาะ
ค่ะ
นะคะ
แล้วอันนี้ต้องมา follow อีกทีหนึ่งหรือเปล่า
อีกทีหนึ่งประมาณอาทิตย์หนึ่งค่ะ
You went away. You've been sending flowers, flowers to me. Flowers to